อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับอ่าวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับอ่าการคำนวณนะครับการเกิดภาพนะครับโดยเลนส์เว้านะครับและเลนส์นูนนะครับ อ่า สูตรนะครับที่เราใช้ก็จะคล้ายกับเรื่องของกระจกนะครับอ่า แต่ว่าเราจะมีเรื่องของเครื่องหมายนะครับ ที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อ่าวิธีการจำของนักเรียนเนี่ย ถ้าเรื่องของ ความยาวโฟกัสนะครับค่า f นะครับ ถ้า f ถ้า f กระจกเว้านะครับ เลนนูนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นบวกแต่ถ้ากระจกนูนนะครับ เลนเว้านะครับจะเป็นลบนะครับ วิธีการจำให้ได้ทั้งสองทั้งสองเรื่องนะครับกระจกเว้าเลนนูนจะเป็นบวกนะครับส่วนภาพจริงก็จะเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับ ภาพเสมือนก็จะเป็นลบนะครับ พวกระยะภาพขนาดภาพแล้วก็กำลังขยายนะครับ ดังนั้นสูตรของเราก็หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash นะครับ ส่วนกำลังขยาย m เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ y dash ส่วน y นะครับ y dash ก็คือขนาดภาพส่วน y ก็คือขนาดวัตถุคำว่า dash นี่เป็นของภาพนะครับ อ่าส่วน m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f นะครับนี่ก็สำคัญแล้วก็ ความยาวโฟกัสเท่ากับรัศมีหารสองนะครับซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องจดก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะพามาดูโจทย์นะครับ มาดูโจทย์ข้อเจ็ดสิบสองนะครับ วางวัตถุไว้หน้าเลนส์นูนอันหนึ่งนะครับเลนส์นูนความยาวโฟกัสจะเป็นบวกนะครับ อ่าปรากฏว่าเกิดภาพจริงนะครับภาพจริง ก็คือ ระยะภาพจริงนะครับก็จะเป็นบวกนะครับ จงหาว่าวัตถุนะครับคือ s อ่าก็หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash นะครับ หนึ่งส่วน f อ่าส่วนหนึ่งส่วนสิบครับ นักเรียนก็ทำการย้ายตรงที่อยู่ใกล้กับหนึ่งส่วน s ออกไปก่อนนะครับก็คือ ย้ายไปลบนั่นเองนะครับ อ่าการทำก็ทำเป็นเศษส่วนรวมนะครับ เอาสิบไปหารห้านะครับได้สอง นะครับฝั่งนี้นะครับเราเอาสองกลับไปคูณหนึ่งข้างบนก็ได้สองอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้หนึ่งส่วนสิบเท่ากับหนึ่งส่วน s นักเรียนอย่าลืมกลับเศษเป็นส่วนด้วยนะครับ อ่า สิบ เซนติเมตรนะครับ ตอบข้อสองนะครับ อ่า เรามาดูโจทย์ข้อเจ็ดสิบสามนะครับ วางวัตถุไว้หน้าเลนส์เว้านะครับ อ่า เลนส์เว้าความยาวโฟกัสเป็นลบนะครับ กระจกนูนเลนส์เว้านะครับ ความยาวโฟกัสเป็นลบ เป็นลบนะครับ ปรากฏว่าเกิดภาพที่ระยะห่างจากเลนส์ห้าเซนนะครับ ภาพนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนใช่ไหมครับ แต่ว่า จากการที่เราเรียนรู้เรื่องของการเกิดภาพจากเลนส์เว้านะครับ มันจะเป็น ภาพเสมือนเสมอนะครับ ดังนั้น S dash ของเนี่ยมันของเลนส์เว้าเนี่ย เอ้ย ของเลนส์เว้าเนี่ยจะเป็นลบเสมอนะครับ ส่วน อ่า S ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องการหานะครับ อ่า ทีนี้ครูเอาลบไว้ข้างบนก็ได้นะครับ หนึ่งส่วน S อ่า นี้บวก แล้วครูเอาลบไปข้างบนนะครับ อ่า แต่ว่าลบกับบวกก็จะกลายเป็นลบนะครับ อ่า นักเรียนอย่าสับสนระหว่าง S กับห้านะครับ อ่า ทีนี้เราก็ย้าย ลบหนึ่งส่วนห้ามานะครับ มา มาบวกนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาห้าหาร เอาสิบหารห้าได้สอง สองกลับไปคูณหนึ่งข้างบนก็ได้สองนะครับ ก็ได้หนึ่งส่วนสิบ S ก็กลับเศษเป็นส่วนด้วยนะครับ แล้วก็ได้สิบส่วนหนึ่งนะครับ ก็ตอบข้อสองนะครับ อ่า ในข้อเจ็ดสิบสี่นะครับ ครูจะให้เรียนลองฝึกทำนะครับ อ่า วางวัตถุห่างจากเลนส์นูนนะครับ อ่า สิบสอง เซนติเมตรนะครับ อันนี้มันคือ S นะครับ อ่า ความทางยาว ความยาวโฟกัสของเลนส์นูนก็คือจะเป็นบวกใช่ไหมครับ นี่คือ F นะครับ จงหาตำแหน่งและชนิดของภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ก็นักเรียนก็ใช้สูตรเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วดูว่าถ้าภาพเสมือนเนี่ยมันจะต้องติดลบนะครับ ภาพจริงคือไม่ติดลบนะครับ อ่า ต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดสิบห้านะครับ เลนส์นูน ความยาวโฟกัสนะครับ สิบเซนนะครับ ข้อนี้ครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำเหมือนกันนะครับ อ่า เลนส์นูนก็ความยาวโฟกัสเป็นบวกนะครับ มีวัตถุอยู่ ด้านหน้าห่าง ยี่สิบ เซนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น S นะครับ จงหาว่าสุดท้ายภาพจะเกิดห่างจากเลนส์กี่เซนนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ อ่าในข้อ เจ็ดสิบหก นะครับอ่า ครูจะให้นักเรียนลองทำเหมือนกันนะครับ ก็คือวางวัตถุหน้า ห่างจากเลน A นะครับเป็นระยะทาง สิบห้า เซนนะครับนี่คือเป็นตัว S นะครับ ได้ภาพเสมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุสี่เท่านะครับจากการที่เรามีความรู้ว่า เรื่องของเลนนะครับเลนที่จะได้ภาพเสมือนเหมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุเนี่ยมันจะมีอยู่เลนเดียวก็คือเลนนูนนะครับส่วนเลนเว้ามันจะเล็กกว่าเสมอนะครับ ดังนั้น มันจะต้องถ้าใหญ่กว่าแบบนี้แสดงว่าจะต้องน้อยกว่าความยาวโฟกัสด้วยนะครับ อ่าดังนั้น เลน A ควรเป็นเลนชนิดใดและมีความยาวโฟกัสเท่าไหร่นะครับอ่านักเรียนก็อ่าอันนี้เป็น S นะครับหา F นะครับ อ่า ข้อนี้นักเรียนจะต้องใช้สูตร M นะครับเท่ากับ F ส่วน S ลบ F นะครับ อ่าดังนั้นกำลังขยายมันจะต้องติดลบด้วยนะครับอ่านี่ M คือลบสี่นะครับ ส่วน อ่า S นะครับ S ก็คือสิบห้านะครับ นักเรียนก็ทำการคูณไขว้เข้าไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะลองแทนค่าให้ดูนิดนึงนะครับ ลบสี่เท่ากับ f ส่วนสิบห้าลบ f นะครับ อ่าถ้าแบบนี้นักเรียนก็ต้อง ทำการเอาสิบห้าลบ f เนี่ยคูณขึ้นไปนะครับทั้งทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะเป็นลบสี่คูณ สิบห้าลบ f แบบนี้เท่ากับ f อ่านักเรียนก็เอาลบสี่คูณเข้าไปทั้งสองข้างแล้วก็นักเรียนทำการรวม f นะครับ เราแก้สมการครับ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้ผมก็จะไกด์ให้นักเรียนนะครับทำคนละครึ่งนะครับ วัตถุสูงนะครับวัตถุสูงก็คือ y นะครับเป็นตัว y อยู่ห่างจากเลนเบ้านะครับ ที่เป็น s นะครับอยู่ห่างจากเลนเบ้า ถ้าเลนมีความยาวโฟกัสนักเรียนอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเลนเบ้า f เท่ากับลบสิบแปด ขนาดของภาพคือ y dash นะครับ ดังนั้น นักเรียนสามารถใช้สูตร m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f ได้แต่ว่า m เนี่ยมันดันเท่ากับ y dash ส่วน y ด้วยนะครับดังนั้นเราจับมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่า y dash ส่วน y นะครับ อ่า y ก็เก้านะครับ อ่าถ้านักเรียนแทนค่านะครับ y dash ส่วนเก้าเท่ากับ F ก็คือลบสิบแปดส่วน ยี่สิบเจ็ด ลบกับลบสิบแปดนะครับ อ่า ซึ่งนักเรียน หารปุ๊บนักเรียนก็เอาเก้านะครับ แก้สมการเก้ามันหารอยู่ก็เอาไปคูณนะครับ คำตอบเนี่ยมันจะต้อง อ่า ไม่ติดลบนะครับถึงแม้นักเรียนได้ลบได้ค่าลบออกมานะครับ เพราะว่า ค่าลบนั้นหมายความว่ามันเป็น ภาพเสมือนนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ